ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ติดตามที่น่ารักทุกๆท่านครับผม กับผมแฮ็กบ่าวดอยมีสินค้าใหม่มานำเสนอ จะสวยสดงดงามขนาดไหนเชิญรับชมได้เลยครับผมนี่ก็จะมี สามสี่ ชุดครับ ตอนนี้ช่างเตรียมไว้ครับนี่ เตรียมไว้ให้ลูกค้าครับลูกค้าจะมาเอาครับนี่ ช่างกินครับคนหล่อครับ เก็บรายละเอียดก่อนส่งงานครับตัวนี้ครับขึ้นร้อยใช่ไหมพี่ นี่ลูกค้าจะมาเอาบ่ายครับนี่นี่เก็บรายละเอียดให้ลูกค้าครับนี่ครับ ทำคนเดียวนะครับโอ้โหสุดยอดครับยกหัวขึ้นครับ เห็นช่างบอกว่าจะยกตัวร้อยมั้งครับนี่น่าจะตัวนี้สวยๆมั้งครับนี่ลูกค้ามาสั่งจองไว้ครับเมื่อวานนี้ครับนี่ ใครอยากได้ก็ มาดูที่ร้านสั่งจองได้ครับได้หมดครับนี่ประมาณนี้ครับร้อยครับ ร้อยมีเยอะแล้วครับตอน ตอนนี้น่าจะมีอยู่ประมาณเกือบเกือบสิบ สิบเครื่องแล้วมั้งครับนี่ร้อยสิบครับ ส่วนตัวนี้นี่รีวิวให้ชมนะครับก็จะมีลงมีล้างครับมีเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับอันนี้คือตัวอย่างครับที่ว่าส่งมอบให้ลูกค้าครับนี่ นี่ อันนี้คือลองก่อนครับนี่ใช้ได้ครับ ถ้าใช้ไม่ได้ไม่ให้ครับนี่ อันนี้ลองก่อนนะครับ ร้อยสิบครับนี่ ก็จะใส่ตัวนี้ครับ ทีเดียวครับ นิ่งๆครับ น่าจะตัวนี้แล้วมั้งครับ นี่ ส่วนตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับนี่แล้วก็มี เอฟ ซี อยากให้ผมรีวิวหนึ่งสองห้าครับตัวนี้นะครับนี่ หนึ่งสองห้าน่าจะมีอยู่ ตอนนี้น่าจะมีอยู่หนึ่งเครื่องมั้งครับหนึ่งสองห้าก็จะมีตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้ล้างครับ ตัวหนึ่งสองห้า สองหมื่นเก้าพันบาทครับนี่ผมรีวิวให้ลูกค้าชมแล้วนะครับนี่ ก็อยากได้อีกตัวหนึ่งห้าห้าครับ อาร์ ที หนึ่งห้าห้าก็มีอีกตัวครับ ออกได้ไหมพี่ โอ้ยกคนเดียวเลยครับ ยากเหมือนกันครับเครื่องรถไถนี่ไม่ใช่เบาๆนะครับเนี่ย ลูกค้ามาเอาตัวนี้นะครับมาดูไว้เมื่อวานนี้ครับก็จะมี อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็โครง เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่งครับ ตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบจะอยู่ที่ประมาณ น่าจะ สองหมื่นหกพัน นะครับ สองหมื่นหกพัน บาทครับนี่ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวหลีกทางช่างก่อนครับ นี่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวใส่เสร็จไปผมพามาชมครับเนี่ยเดี๋ยวพาไปดู หนึ่งสองห้าก่อนครับที่ เอฟ ซี ให้ผมรีวิวครับเอ้พี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนอยากให้ผมรีวิวเครื่องไหนก็ ผมมงคอมเมนต์ได้ครับนี่เดี๋ยวผมมารีวิวให้ ทุกเครื่องครับ แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับนี่ประมาณนี้ครับสวยๆครับนี่ แต่ไม่ได้ติดเครื่องนะครับถ้าอยากให้ติดเครื่องก็ คอมเมนต์ใหม่ครับ ว่าอยากฟังทรงฟังเสียงครับตัวนี้ อาร์ ที หนึ่งห้าห้าครับที่ พี เอฟ ซี อยากได้ครับ ตัวนี้ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ ตัวนี้ติดโครงไว้เฉยนะครับ ไม่ใช่ว่าขายเป็นชุดนะครับขายแยกก็ขายนะครับนี่ ตัวนี้หนึ่งห้า สามหมื่นเจ็ดพัน บาทครับสภาพประมาณนี้ครับพร้อมใช้งานครับนี่จะเอาไปปั่นหลงปั่นน้ำครับหรือใส่แบบนี้ก็โอ้โหแรงเหลือๆครับนี่ ส่วนชุดนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับท็อปฮิตครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยครับนี่ แล้วก็ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบครับนี่ ตัวนี้ก็เช็คไว้ครับยังไม่มีเจ้าของเหมือนกันครับนี่ ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของใครอยากได้ก็ ทิ้งกลางสอบถามได้ครับหรือว่าเข้ามาดูที่ร้านครับตอนนี้คูโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบครับจะอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทครับ ส่วนโครงตาช้าง เอ็น ซี พัท เอ็กซ์ ครับ สองหมื่นแปดพัน บาทครับชุดนี้คือขายแยกนะครับไม่ได้ขายเป็นชุดนะครับคือราคานี้แยกให้อยู่แล้วครับ เฉพาะโครงตาช้าง เอ็น ซี พัท เอ็กซ์ ก็ สองหมื่นแปดพัน บาทครับนี่ แล้วก็เครื่อง อาร์ ที คูโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบครับก็ สองหมื่นหกพัน บาทครับนี่ ประมาณนี้เลยครับสวยๆครับ เพิ่งเข้าใหม่นะครับแต่ยาง ไม่ได้ยางตัวนี้นะครับนี่ ถ้ามาเอาก็นี่ยางสภาพประมาณนี้ครับ ส่วนยางที่ร้านช่วงนี้ขาดหน่อยครับก็เลยเอาคันนั้นมาใส่คันนี้ครับนี่ได้แบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับไม่ใช่แบบตัวนี้นะครับเออมาคุยกันหน้าร้านครับสวยๆครับ ส่วนชุดที่สองครับ ก็จะเป็นคูโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อยครับโอ้ตัวนี้เลี่ยมมากครับเพิ่งเข้าใหม่นะครับนี่ ตัวนี้ราคา สองหมื่นสี่พัน บาทครับนี่คูโบต้า อาร์ ที ครับ สองหมื่นสี่พัน บาทครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยครับ สวยแบบนี้ก็หายากเหมือนกันนะครับสภาพหนึ่งในร้อยเหมือนกันนะครับถ้าว่าสวยๆแบบนี้ครับ นี่สภาพประมาณนี้ครับดอกยางก็จะให้ประมาณนี้ครับยังไม่ทำสีครับ อยากได้สีไหนก็ว่ากันครับนี่อันนี้คือสีเดิมๆครับกระทะใหม่นะครับที่ให้ไปครับไม่ใช่กระทะเก่านะครับยางก็เป็นยางใหม่นะครับสวยๆแบบนี้เลยครับโอ้โห ผมอยากมีตังมาซื้อเลยครับโอ้โหโครงโครงตัวนี้สวยมากครับ บอกเลยพี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้ รีบๆด่วนเลยครับนี่ ยังไม่มีเจ้าของนะครับนี่ โครงตัวนี้ สองหมื่นแปดพัน บาทครับสวยมากครับ สภาพนางฟ้าเลยก็ว่าได้ครับนี่ประมาณนี้เลยครับ ขนาดผมเป็นคนรีวิวผมยังชอบเลยครับนี่ ตัวนี้ใหม่ครับ นี่ขึ้นให้ใหม่นะครับไม่ใช่ของมือสองมือสองครับไม่มีรอยใช้เลยครับนี่ คอนเซปต์ทางร้านครับเดิมๆครับ เดิมทุกจุดครับเน้นเดิมครับ เพราะว่าแถวนี้นี่ชอบรถไถเดิมๆครับ ส่วนรถไถแต่งนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเอาเน้นเดิมๆครับขึ้นเขาขึ้นดอยเนาะ ส่วนรถไถแต่งก็มีเหมือนกันนะครับถ้าใครชอบครับนี่ ประมาณนี้เลยครับแต่งครับเต็มสูบครับยังอยู่ครับ ส่วนราคาอีกรอบครับคูโบต้า อาร์ ที ร้อยครับ สองหมื่นสี่พัน บาทครับ ส่วนโครงตาช้าง เอ็น ซี พัด เอ็กซ์ ครับ สองหมื่นแปดพัน บาทครับนี่ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจก็ รีบๆด่วนนะครับนี่ของมีจำนวนจำกัดครับ ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ใครอยากได้ก็ ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรนี้ได้เลยครับนี่ ก็ยังมีว่างๆอยู่ครับส่วนวันนี้ออกหนึ่งชุดครับ ช่างทำไม่ทันครับช่างพี่ช่าง กินนี่อยู่คนเดียวครับก็เนาะ ก็แต่ก็ส่งลูกค้าทันเหมือนเดิมครับนี่ ส่วนเครื่องก็จะมีประมาณนี้ครับ อาร์ ที เก้าสิบ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ ยันมาหนึ่งร้อยห้าสิบ ดี ไอ เนี่ย เดี๋ยวผม ถ่ายให้แบบ ซี ซี ให้ชมนะครับส่วน พี พี เอฟ ซี ท่านไหนอยากทราบราคาแล้วก็ อยากได้เครื่องไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้ครับหรือว่าจะเป็นเครื่องครับ เกียร์ครับเยอะครับนี่ ก็คอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวผมมารีวิวให้เนาะอยากได้เกียร์ตัวไหนครับอยากได้เครื่องตัวไหนครับนี่หรือว่าเป็นหม้อน้ำเป็นยางครับ ก็คอมมงคอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมมารีวิวให้เนาะอ๋อมีอีกเครื่องครับที่ พี เอฟ ซี อยากได้ครับ อาร์ ที หนึ่งห้าห้า ครับโอ้ผมไม่เห็นครับขออภัยครับนี่นี่อีกตัวครับ เหลือใส่หม้อกรองครับแล้วก็แผงครับนี่ ตัวนี้จะอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ ส่วนพวกชุดนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับสองสามชุดนี้ครับ สองหมื่น บาทครับนี่ เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง ครับนี่ส่วนเครื่องก็จะมีประมาณนี้แหละครับนี่ ยันบงยันมาครับ เยอะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือว่าจะเป็นคูโบต้าหนึ่งร้อยสิบครับนี่หนึ่งร้อยหกสิบครับอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบครับหนึ่งร้อยห้าสิบครับ เครื่องก็จะมีประมาณนี้ครับส่วน อี ที ทางร้านก็มีขายอยู่นะครับ แปดแรงเก้าแรงสิบเอ็ดแรงยังมีครับนี่ โซนนี้จะเป็นหนึ่งร้อยสิบครับหนึ่งร้อยยี่ครับหนึ่งร้อยสิบครับ หนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยครับ แซด ที หนึ่งร้อยสิบจะมีอยู่หนึ่งเครื่องนะครับ ส่วน อาร์ ที หนึ่งสองห้า จะมีอยู่หนึ่ง หนึ่งเครื่องครับนี่ ใครอยากได้ก็ ติดต่อสอบถามได้ครับนี่ ยกขึ้นไงพี่ โอ้โหโอ้ กว่าจะได้หนึ่งชุดเนาะไม่ธรรมดาครับขัดล้างทำความสะอาดครับ โดยช่างใหญ่ช่างพี่กินครับ คนหล่อครับนี่ช่างใหญ่เลยนะครับเนี่ยโอ้โห ดูแลหลังการขายครับ มีรับประกันให้ด้วยนะครับไม่ว่าซื้อแล้วซื้อเลยครับนี่ ซื้อไปนี่ไม่ต้องกลัวว่าจะพังจะอะไรครับนี่ มีปัญหามีอะไรเล็กๆน้อยๆเข้ามาหาช่างได้ครับนี่หรือว่ารับซ่อมครับนี่ ประมาณนี้เลยครับนี่ ดูครับทำความสะอาดครับสวยๆเลี่ยมๆครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้ารถสวยๆแฮ็กบ่าวดอยครับสวัสดีครับ